เทศบาลนครแม่สอด อบรมและฝึกปฏิบัติจริง บุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เตรียมการเปิดเรียน on site ในระดับชั้นมัธยมศึกษาค่ะ
ที่ห้องประชุมครูของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครมอบหมายให้ นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในการฝึกอบรมปฏิบัติจริง การตรวจเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK การสวมใส่ชุด PPE การคัดแยกขยะติดเชื้อและลำดับขั้นตอนการลงทะเบียนให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดประกอบไปด้วย โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 6 แห่งและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีก 5 แห่ง โดยมีนายพีระวงหมอผู้อำนวยการกองการศึกษาและนางสาวสารนิชชุ่มเย็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนำเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น เข้าอบรมและสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อสร้างความรู้ที่ถูกต้องในการใช้ชุดตรวจ ATK สามารถนำไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ให้กับนักเรียนอย่างถูกวิธี ถูกต้อง สามารถตรวจคัดกรองนักเรียนเพื่อหาเชื้อโควิด -19 เบื้องต้นได้ ป้องกันการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ผู้ติดเชื้อรู้ตัว และนำเข้าสู่กระบวนการตรวจด้วยวิธี RT-PCR เพื่อหาผลที่ชัดเจนแม่นยำ นำไปสู่การกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดตามขั้นตอนต่อไป นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีกล่าวว่า ทางเทศบาลนครแม่สอดได้เตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบหรือ on site ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว โดยในวันอาทิตย์ที่ 16 เดือนมกราคมนี้ มีการตรวจทั้งหมด 4 จุด 1. โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี 2. โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน 3. โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว และ 4. โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ จะทำการตรวจ ATK ซ้ำอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม หลังจากการตรวจครั้งแรก 1 สัปดาห์ หากเป็นไปได้ จะทำการเปิดเรียนในวันจันทร์ที่ 17 มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งหากประเมินจากสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้ ยังมีความน่ากังวลอยู่ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมบุคลากรในการตรวจและคัดกรองนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญในการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK เนื่องจากสามารถเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดได้ทุกเมื่อ ดังนั้นทางเทศบาลนครแม่สอดเล็งเห็นความสำคัญต่อเหตุการณ์ดังกล่าวตั้งแต่การคัดกรองเบื้องต้น การสังเกตอาการนักเรียน และหากพบนักเรียนที่มีความเสี่ยงจะต้องนำมาตรวจด้วยชุดตรวจ ATK ในเบื้องต้นทันที ทั้งนี้ทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดยังคงมาตรการล้างมือรักษาระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาอีกด้วย